อาจารย์ปานเทพก็อธิบายให้แล้ว แต่บางครั้งอาจารย์ปานเทพแกอธิบายเนี่ย เอ่อแกบางทีแกบางครั้งเนี่ยอาจารย์ปานเทพตอนเวลาเขาเปิดเนี่ย เขาก็จะพูดได้ในกรอบ บางครั้งเนี่ยเขาเป็นสื่อ แต่บางทีเขาจะเปิดเนี่ย เขาก็จะเปิดอยู่ในกรอบ เปิดที่คือลักษณะก็คือเขาเปิดอะไรที่ เอ่อกว้างอ่ะไม่ได้อ่ะครับ มัน มันประเด็นตรงที่เขาเปิดแล้วมันก็มีการถูกฟ้อง หรืออาจจะทำให้ สมมติตัวแจ็คก็ออกมา พูดอะไรเนี่ย อาจจะทำให้ความเดือดร้อนถึงตัวคนอื่นไปด้วย งั้นก็ นั่นแหละ เราก็ต้องอาจจะพูดอะไรอ่ะต้องพูดในกรอบ นะครับ อ๋อเรื่องทนายกฤษณะใช่ไหม อืม เดี๋ยวผม ผม อาจจะไม่เอามือถือโชว์นะ เพราะว่าโชว์ไปกี่ครั้งอะแม่งโดนบล็อกทันที โชว์ไปกี่ครั้งอะโดนโดนแบบโดนแจ้งเตือนทันทีอะ เออเดี๋ยวอาจจะต้องเปิดให้ หนึ่งที่เขาบอกว่า ว่ายน้ำไม่เป็น อันนี้ว่ายน้ำกันอยู่นะ อ๋อ อันนี้แบบไม่อยากให้ถูกบล็อกไง อันนี้เขาวัน ว่ายน้ำกันอยู่ไง ว่ายน้ำกันอยู่ ว่ายน้ำกันอยู่ ก็ไม่อยากให้ถูก เดี๋ยวมันจะ TikTok กับมันชอบแบนอะ TikTok อะชอบแบน อยากจะให้ดูจริงๆ โอเค อ่า โอเค ใครเป็นคนที่ ห้ามให้คุณหมอปานทิพย์ มา ยุ่ง เรื่องคดีแตงโมหรือมายุ่งกับศพแตงโมเนี่ย ใครเป็นคนห้าม เดี๋ยวให้เพื่อนๆเข้ามาก่อน แชร์ไปก่อน แชร์ไปก่อนเร็ว แชร์ไปก่อนให้เพื่อนๆเข้ามาก่อน เดี๋ยวผมจะเปิดให้ทีเดียว ผมจะเปิดให้ทีเดียว เดี๋ยวผมกำลังจะไล่หาอยู่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะ
เพราะเขาเป็นแฟนเก่าพี่ไง
ดูคลิป
เออเพราะฉะนั้น when whenever I told you เนี่ยพี่ทุกอย่างที่พี่พูดไปเนี่ย พี่รู้ดี ถ้าพี่ไม่รู้ดีพี่จะไม่พูดไง
ทำไมพี่ไม่ออกมาพูดบ้างอ่ะในใน
แค่นี้แม่อยากจะมาฟ้องพี่เลยสามสิบล้านเนี่ย พี่ยังพร้อมจะไปตบกับแม่เลยเนี่ย เกลียดแม่
แม่ของไอ้แตงโมอ่ะ
แม่ต่อ
อ๋อไม่
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออันนี้ถามถาม คุณแม่ของแตงโมเขาจะมาฟ้องพี่
เขาจะไปฟ้องพี่เรื่องอะไร
เขาบอกว่าพี่หมิ่นประมาทเขา
เอา
โอเค โอเค เอา เอาเรื่อง เอาเอาคนไหนก่อน เอาโบทีเก หรือจะเอา นักข่าวก่อน เอาคนไหนก่อนครับ เอาโบทีเคก่อน หรือว่าเอานักข่าวก่อน เอาโบทีเคก่อนละกันนะ คือ โอเค โบทีเคเนี่ย <coughs> ผมอะ ไม่เคยได้คุย ผมมีเบอร์มาตั้งต้นแล้ว แล้ว ผมไม่ได้ไม่ได้คุย แล้วเมื่อตอนเวลากล้องหน้ารถเนี่ย ทนายกฤษณะเนี่ยเขามาคุยกับผมอะเมื่อสามปีที่แล้ว แล้วเขาก็ ส่งบางส่วนมาให้ และตัวแจ็คอะบอกทนายกฤษณะว่า ไอ้ที่กล้องหน้ารถเนี่ย มันเป็น ลักษณะเป็นอีโฮอะไรต่างๆนานาเขาก็เลยเออ มาบอกให้ ว่ากล้องหน้ารถมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ แล้วตัวแจ็คก็โอเค ดูกล้องหน้ารถดูทุกอย่าง ไปตรวจสอบอะไรหรือไม่ได้มีการอะไร อะไรนะ อะ โอเค แต่ถ้า คือสมมติ โบทีเค วันนี้ไปให้สัมภาษณ์เนี่ย แล้วโบทีเคเขาบอกว่า ตอนนี้เขาคิดว่าเป็นอุบัติเหตุ ไม่ใช่เป็นฆาตกรรม แล้วเขาปกป้อง ทุกคนเนี่ย อันนี้ไม่รู้นะทำไมถึงเขาออกมาให้การแบบนี้ แล้วทำไมถึงเขาออกมาพูดแบบนี้นะ ตัวผมก็ไม่รู้ แต่ตอนที่ผมคุยกับทางทาง พี่หมอเนี่ย พี่หมอเป็นคนที่อ่าคุยกับเป็นคนที่เป็นพยาน หรือคนที่เป็นใกล้ชิด เอ่อตอนในในเวลานั้นอะเมื่อสามปีที่แล้วนะ คนที่เป็นคนใกล้ชิด กับแม่แตงโม เขาเป็นคนที่เก็บกล้องหน้ารถไว้ แล้วเขาอะเก็บกล้องหน้ารถไว้อะ ให้พูดความจริงนะ เพราะเรามีกล้องหน้ารถเรารู้ว่าคุยอะไรกันไว้ เอ่อหนึ่ง ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเบิร์ดบอกว่า ตอนแรกเมื่อสามปีที่แล้วเบิร์ดเป็นคนบอกว่ากติกรับงานโดยที่แตงโมไม่ได้เงิน แล้ว แตงโมไม่รู้ โอเคหนึ่งแล้วนะ แล้วเพื่อนแตงโม ก็เขาก็บอกว่ากติกเป็นคนรับงานแล้วทีนี้ เหมือนเหมือนนะเหมือนนะโบทีเคเขาก็เป็นคนที่ พูดเหมือนเหมือนกัน ว่ากติกเนี่ย รับงานแต่ว่ารับงานแบบไม่ได้ รับงานในฐานะแบบนี้แบบนี้แต่เบิร์ดบอกว่าแตงโมไม่รู้จักยกเว้นกติกคนเดียวแตงโมไม่รู้จักคนอื่นเมื่อสามปีที่แล้วนะ แล้วเบิร์ดอ่ะเป็นคนบอกว่าแตงโมไม่รู้ว่ากติกรับงานอยู่ แล้วผ่านไปสามปี เบิร์ดบอก อ๋อเขาไปไปขึ้นเรือไปกินข้าวกันเฉยๆเบิร์ดคนเดียวบอกว่าเขาขึ้นเรือไปกินข้าวกันเฉยๆโบทีเคก็ออกมาฉาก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 แต่พอไปถึง DSI พอถึงให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อ ว่าเป็นฆาตกรรม เขารู้สึกว่าเป็นอุบัติเหตุ มันทำให้สับสน มันทำให้แบบงงไปหมด ไอ้คนหนึ่งให้การแบบนี้อีกคนหนึ่งให้การแบบนี้อีกคนหนึ่งสร้างหลักฐานแบบนี้อีกคนหนึ่งสร้างหลักฐานแบบนี้ ว่าสรุปแล้วมันเรื่องจริงเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ แต่ละเพื่อนที่ออกมาให้เคยเคยให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยแต่ละเพื่อนที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ย ก็ทุกวันนี้ไม่พูดเหมือนเดิม วันนี้ออกมาพูดอะไรไม่พูดเหมือนเดิม พูดเปลี่ยนเยอะจาก จากวันแรก วันแรกบอกว่าเป็นฆาตกรรมเป็นนี่เป็นนู่นทุกวันนี้ ออกมาพูด เป็นคนละอย่างคนละแบบ กวนกวนต้องพูดให้ตรงไปตรงมาไหมครับ กวนต้องพูดแบบไหนอ่ะ กวนต้องพูดแบบไหน คนที่เคยมาให้สัมภาษณ์เมื่อสามปีที่แล้วทุกวันนี้ออกมาให้สัมภาษณ์คนละอย่าง หน้ามือจากเป็นหลังมือเลยสิ่งที่อาจารย์เดชารู้สึกว่าเอ้ยบังแจ็คพูดไม่ตรงพูดไม่ถูกอาจารย์เดชาก็สามารถจะพูดมาได้เลยพิมพ์มาได้เลยหรือว่าจะขึ้นกล้องได้เลย ผมก็ยินดีที่จะชี้แจงครับผู้กำกับนนทบุรีพูดแล้วสิ่งที่อาจารย์เดชาให้สัมภาษณ์มันคนละอย่าง มันคนละอย่างจากสามปีที่แล้วนะมันคนละอย่าง แล้วตอนที่ผมคุยกับผู้กำกับนนทบุรีเนี่ยผมมาถามหน่อยว่าตำรวจต้องมีฝั่งไหนที่คลิปที่อาจารย์ปานเทพเอาไปเปิดเนี่ยมันเป็นคลิปสั้นๆแต่ผมคุยกับผู้กำกับนนทบุรีทั้งหมดสิบแปดนาทีครับ แล้วผมคุยกับเขาแล้วเขาบอกนะแต่เมื่อเราคุยกับตำรวจคนนี้สิบแปดนาทีเนี่ย เราก็ส่งข้อมูลไปให้ เรา มันที่อาจารย์ปานเทพบอกนะเขาอาจจะฟังฟังไม่ได้ ไม่ได้ละเอียดแต่ ผมมาส่งข้อมูลไปให้เขาแล้ว แล้วเขาก็ถามกลับมาว่าบังแจ็คส่งข้อมูลนี้มาจะให้ช่วยให้เป็นเป็นประโยชน์กับฝั่งไหน ฝั่งกติกไอโปไอโรเบิร์ต แต่ตัวผมก็ต้องเสริมให้อยากจะรู้ว่าเขาอ่ะ เขาอ่ะเนี่ยสมสำหรับผมเนี่ยก็คือไอ้ตำรวจผู้กำกับนนทบุรีเนี่ย คุณ ชื่ออะไรสักอย่างเนี่ย เขาอยู่ฝั่งไหน ผมก็ละเสริมไป อ๋อก็ฝั่งกติกฝั่งโบฝั่งไอโรเบิร์ตก็ถึงส่งให้พี่เขาก็เออบอกว่าดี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 ส่งมาให้ผมดีอาจารย์เดชาเนี่ย เขาก็ให้สัมภาษณ์อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับกล้องหน้ารถ แล้วทางโบทีเค เขาก็พูดอีกอย่างหนึ่ง แล้ว ทั้งเออเรียกว่าอะไรอ่ะตำรวจนนทบุรีผู้กำกับนนทบุรีเนี่ยเขาพูดอีกอย่างหนึ่งพอตัวผมเนี่ย ฟังกล้องหน้ารถ แล้วพอฟังแล้ว มันก็ไม่ใช่ตามที่โบทีเคพูด แล้วผมอ่ะ ขอขอทางพี่หมอนะว่าพี่หมอขอเปิดพี่หมอตอนแรกเขาบอกว่าเปิดเลย ให้วันนี้เปิดเลยแจ็คก็บอกโอเค แต่อยู่ดีๆพี่หมอโทรมาเขาบอกว่าไปไปฟังโบทีเคหน่อย พอฟังอ่ะเขาเอาทนายมาตั้งสามคน เอาทนายมาตั้งสามคน มีกี่คนที่เข้าไปให้การกับ ดี เอส ไอ มีกี่คนทุกคนนับดูก่อนว่ามีกี่คนที่ให้การกับ ดี เอส ไอ แล้ว ในทุกคนนั้นน่ะมีคนเดียวแค่ไอ้ไอ้เจ้าของอู่เรือ คือไอ้เจ้าของอู่เรือ และเอาทนายมา แล้วคนที่เอาทนายมาก็คือโบทีเคไม่ใช่มาคนเดียวนะและไม่ใช่มากับทนายคนเดียวนะมากับทนายสามคนนะครับ แล้ว ผมว่าอยากให้ทุกคนย้อนกลับไปดูสัมภาษณ์ สามปีที่แล้ว เขาบอกว่า ทนายคนนี้ ติดต่อมาเองจะอาสามา ไม่อยากให้พูดอะไรที่ไม่เกี่ยวอะไรกับข้อมูลอะไรต่างๆนานา ทนายคนนี้เข้ามาได้ไงครับ อาสามาได้ไงครับ อาสามาได้ไงหนึ่ง แล้วโบทีเคบอกว่าคุณหมอธวัชชัยกับบังแจ็คขู่โบ เหมือนการข่มขู่ ตัวผมส่งข้อข้อความไปอ่ะ เพราะผมมีเบอร์และผมส่งข้อความไปว่าให้พูดความจริงให้พูดแบบตรงไปตรงมา อันนี้เขาเรียกว่าขู่แหละครับทุกคน และพี่หมอเขาอะกำลังจะไปที่โรงพยาบาลแล้วบ้านเขาอยู่แถว DSI พอดี ไลฟ์สดอยู่ แล้วเขาก็พูดว่าไปก่อนนะ เขาไม่ได้ไป DSI ด้วยซ้ำเขาไม่ได้เหยียบตรงนั้นด้วยซ้ำและโบทีเคจะพูดว่าเราขู่เขาแบบนี้ยังไงอะครับ จะออกไปให้สัมภาษณ์ว่าเปิดเลย แต่หลังใหม่ใช้คำว่าจะให้ทนายไปฟ้อง ปากหนึ่งบอกว่าเปิดเลย ปากหนึ่งจะบอกว่าเราขู่เขา ตัวผมเนี่ย ลักษณะผมมาขู่เนี่ย มันเป็นคนละแบบครับ โบทีเคผมไม่ขู่แบบนี้ คือสิ่งที่ตอนนี้เขาทำอยู่เนี่ย ออกมาเนี่ย ปั่นป่วน บิดเบือน บิดเบือนเราคิดว่า คุณที่โบทีเคเนี่ยคนที่เคยพูดไว้ และพูดกับกติกไว้ว่าให้พูดความจริงไม่เกินอาทิตย์วันอาทิตย์หน้านะไม่เกินวันอาทิตย์หน้าอาจารย์ปานเทพไม่เปิดผมจะเปิด เป็นข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่ง พร้อมที่แนบหลักฐานให้ทั้งหมด ผมจะลงสตอรี่ไว้ให้ก่อน ว่าผมจะเปิดอะไร และทุกคนก็จะได้รับรู้ว่าทำไมเรื่องนี้ซับซ้อนจังทำไมเรื่องนี้ มีคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องตอนนี้เปลี่ยนไป นะอันนี้ผมจะเปิดอาทิตย์หน้านะอ้าว แล้วเรื่องกล้องหน้ารถผมขออนุญาตจากคุณหมอก่อนนะคุณหมอห้ามไว้ แต่ต้องให้คุณหมออนุญาตผมก็จะเปิดให้ แต่ผมขอคุณหมอห้ามไว้ผมก็ขอ จากตรงนี้ก่อนนะ